โอ้ตาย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  กระโดดล้ม กระโดดลงฟ้าจึงยกไปกระแตกว่า โอ้ย กระโดดล้มกระโดดล้ม
ทำได้ดีมากค่ะ สุดยอดเลยค่ะคุณพี่สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างค่ะว่าเป็นอย่างอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ อันดับแรกเอาหลวงตาไปหาหมอนะคะ เอาหลวงตาไปหาหมอ ค่ะเอาไปเลยค่ะ ญาติโยมอยู่เต็มศาลาอยู่เลยค่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้ญาติโยมเขาอยู่เต็มศาลาอยู่ค่ะ คุณตาค่ะคุณตาเป็นผู้อาวุโสดูด้วยนะคะดูด้วย จัดการด้วยค่ะเมื่อวานเห็นว่ามันไล่สดตาล่องเจ้าเห็นบ่
ขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ รบกวนนะคะรบกวนออกมาค่ะ วัดเจริญมาลีของเรานะคะ ส่วนท่านที่บวชมา หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสสมควรที่ถือหรือสมควรที่เอาไปบวชหรือสมควร ที่อยู่วัดนี้หรือส่งไปอยู่วัดอื่น รบกวนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ